สวัสดีครับกับผมนาวาโทที่วัดสอนนักเรียนในเรือรุ่นที่ 98 นักเตรียมทหารรุ่นที่ 41 วันนี้จะมาแนะนำของเล่นในเครือของนินนินเจอร์ตอนนี้เป็นหุ่นยนต์เทพเจ้ามังกรอยู่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในธีมของหุ่นยนต์ขบวนการนี้ชูริเคนจิน ชูริเคนจินชูริเคนจินดราก้อนก็จะเป็นทรงแบบนี้ ทีนี้เราจะมาแยกร่างให้กลับไปสู่ร่างเดิมนะครับทำการดึงปีกออกซ้ายขวาวางพักไว้ ดึงดาบออก หลังจากนั้นนะครับ ดึงเจ้ามังกรออกมาจากตรงกลางลำตัว ดึงมาตรงๆครับ หลังจากนั้นทำการถอดหัว ดึงเวลาถอดเนี่ยให้บีบตรงข้างหูนะครับ ข้างหูบีบแล้วยกขึ้น วางพักไว้ หลังจากนั้นครับ เราทำการบิด แต่งมันหน่อยนึง ให้มันกลายเป็นมังกร เราก็เอาไอ้เจ้า หางนะครับ หรือดาบเนี่ยใส่เข้าไป นำปีกมังกรมาติดที่ซ้ายขวา ได้เป็นมังกรสีน้ำเงินตัวย่อย1ตัววางพักไว้ ต่อมาครับ ในส่วนของส่วนอื่นๆ เราก็จะมาทำการ เลื่อนตรงนี้เนี่ยครับ สีทองๆเนี่ยตรงนี้ นี่นะครับ เลื่อนปุ๊บ ทำการขยับออก เราก็จะได้เป็น รถไฟขบวนยาว1ขบวน ตรงนี้เราทำการเลื่อนนะครับฝั่งหมาเนี่ยเลื่อนลงมา ให้ปลายเท้าชี้ลง ปลายเท้าสีชมพูชี้ลง แล้วดึงสุนัขออกมา สุนัขจอมคาถาสีขาวออกมา แต่งมันหน่อย ได้สุนัขสีขาว วางไว้ ต่อมาครับ รถไฟเราก็บิดนิดนึงครับ บิดให้เป็นขบวนยาว ให้เป้าตรงกลางเนี่ยมันเรียบ จากเดิมที่มันอยู่แบบนี้ นี่ครับ เป้ามันยาวแบบนี้ เราก็บิดให้มัน หมุนตรง แค่นั้นเอง ได้หมา ได้มังกร ได้รถไฟ ต่อไปครับ เป็นคนแดง คนแดงมีอะไรครับ ก็ดึงแขนออกมาได้เลย ปรับขาลง ได้หุ่นยนต์คนแดงตัวเล็ก1ตัว ไม่ยากครับตัวนี้ ถัดมาครับ ส่วนของรถ กระบะหรือรถถังนะครับ แล้วแต่จะเรียกละกัน ดึงแขนข้างนี้ออกมา หลังจากนั้นทำการพับจะงอยตรงนี้ เดๆตรงนี้ พับเข้า พับเก็บ ต่อมาในส่วนของรถนะครับ เราทำการ หมุนนะครับ หมุน หมุน โดยการหมุนข้อมือ หมุนข้อมือให้ตั้งแล้วกดลง เราจะได้ล้อรถออกมา แบบนี้ หลังจากนั้นทำการ เสียบ โอ้โทษที ทำการเสียบเข้า ทำการเสียบเข้าก่อนที่จะเสียบนะครับ ดันตรงนี้ขึ้น นี่แบบนี้ แล้วก็เอาล็อกล้อมาใส่ เรียบร้อยครับ ได้รถถัง สีเหลืองหรือรถกระบะก็แล้วแต่จะเรียก1คัน อ่ะ อย่าลืมดันล้อออกด้วย มาสู่ดาวกระจายวางพักไว้นะครับ ต่อมาทำการว่าเป็นหุ่นยนต์ทำไงดีเราทำการดึงออกมาครับทำย้อนกลับ ดึงแขนออกมาพับกระบับตรงนี้ลง ต่อมาดึงจะงอยออก ส่วนของรถไฟยกขึ้นบิดให้เป้าลงบิดให้เป้าลงหลังจากนั้นขยับขาซ้ายขวา กดลง ดันข้อเท้าขึ้นแต่ก่อนที่จะเอาสีขาวขึ้นเอาเท้าหมาเก็บ ยัดเข้าไปครับ ยกขึ้น ได้ขา หลังจากนั้นนำมาใส่ นี่ครับเดือยของมัน ล็อกพอดียืนได้แล้วต่อมาครับ ในส่วนของแขนเราจะยังไม่ยุ่งกับมันเราทำการงอเข่าของตัวหุ่นแดงให้มันเป็นตัวตั้งแบบนี้งอแล้วใส่เข้าไปในล็อกเดือยตรงกลาง นี่ครับ ต่อมาในส่วนของแขน รถบรรทุกเมื่อสักครู่เราทำการ ดันนะครับดันล้อออกกำปั้นจะออกมาพอกำปั้นออกมาปั๊บหมุน เรียบร้อยครับได้แขนข้าง ขวาต่อมาแขนข้างซ้ายดึงปีกออกดึงปีกออกนำมาใส่บริเวณ นำมาใส่ประกบกันแล้วกันประกบกันนี้ ได้โล่ครับ ต่อมามังกรดึงหางออกได้ดาบ พับแขนแต่งแขนมังกร ได้กำปั้นออกมาเสียบล็อกครับ ดาบก็จะมาถือที่แขนข้างขวา ปีกมังกรจะกลายเป็นโล่ที่ฝั่งซ้ายเสียบกับเท้าของมังกร ถัดมาครับ หัวดาวกระจายนำมาใส่ล็อกด้านบน เรียบร้อยครับได้หุ่นยนต์ชูริเคนจิน1ตัวจากเดิมเป็นมังกรแยกร่างแล้วรวมเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่1ตัวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ